สวัสดีครับ ก็กลับมาต่อกันที่เกม No Man's Sky ใน EP ที่ 57 ครับ ก็ยังอยู่ในโหมด Expedition นะครับ ซีซั่นที่ 4 เฟสนี้มาถึงเฟสที่ 2 แล้วนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูใน EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ย้อนกลับไปดูใน EP ที่แล้วเป็นเฟสแรกนะครับสำหรับซีซั่น4 แนะนำให้ทำครับ เพราะว่ามีของรางวัลที่น่าสนใจ และหาไม่ได้ในการเล่นปกติมากมายนะครับ ก็ เปิดมา EP นี้ผมเข้ามาอยู่ใน สถานที่ที่เป็นจุดนัดพบ หลังจากที่เรามาถึงใน EP ที่แล้วนะครับ ผมก็เข้ามายังไม่ได้ทำการสำรวจเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปสำรวจนะครับ ขอเปิดมาด้วยในเรื่องของการทำ quest ในเฟสที่ 2 ก่อนนะครับ เฟสที่ 2 ครับ ก็ quest อันแรกนะครับ คือการไปยังจุดนัดพบจุดที่ 2 ครับ ก็แปลว่าเราจะต้องมีการเดินทางกันอีกแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปครับ คือการไปยังโพรงหรือหลุมของหนอนครับ เป็นจุดที่ 2 หรือที่ที่ 2 นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจำได้ มันเคยแกล้งผมมารอบหนึ่งแล้ว การที่ผมไปยังจุดแรกนะครับ แล้วมันจะมีพวกหนอนทรายที่เป็นหนอนยักษ์อยู่แถวๆนั้นเนี่ย พุ่งตัวขึ้นมาตรงนี้ ต้องจำให้ดีครับ ต้องระวังให้ดี เตรียมตัวให้พร้อมครับ ก็ไม่รู้ว่า จุดที่2เนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมกับจุดแรกนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ในส่วนของ quest นี้คือการใช้ชีวิต อยู่ในความร้อนครับ อยู่ในอุณหภูมิที่ มีความร้อนจัดนะครับ หรือพายุความร้อนพัดผ่านนะครับ โดยเราจะต้องทำการเดินให้ได้ระยะทาง 3,000 ยู หรือตรงนี้ผมแปลไปง่ายคือ 3,000 เมตรนั่นเอง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขของผมเนี่ยเดินไปแล้วกว่า 1,530 ยู หรือ 1,530 เมตรนะครับ ผมแทนง่ายอย่างนี้แล้วกัน เท่ากับว่าเดี๋ยวถ้ารอบต่อไป มันมีในเรื่องของพายุความร้อนเข้ามาเนี่ยก็จะต้องเดินเท้ากันสักนิดนึงครับ เพื่อที่จะได้เก็บในส่วนของระยะทางเพื่อจะทำ quest นี้นะครับ quest ต่อไปครับ quest นี้เราจะต้อง โดน damage จาก สภาพแวดล้อมที่มันเป็นพายุความร้อนครับ ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเราน่าจะต้อง ปล่อยให้ ระดับการป้องกันความร้อนเนี่ยหมดนะครับ แล้วก็ให้มันสร้าง damage ให้กับเราให้ได้ก็คือ step แรกคือให้ในส่วนของ เกณฑ์ความร้อนหรือระดับป้องกันความร้อนเนี่ยหมด แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เกราะของชุด Exosuit นะครับ หมดอีก1หลอด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมื่อมันทำ damage กับเราเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราเห็น damage ของเราไหม ถ้าลองยิงดู น่าจะไม่เห็น damage ครับโอเคไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวรอมีพายุรอบต่อไปครับน่าจะได้เห็นกันก็คิดว่าน่าจะถ้าความคิดผมไม่ผิดนะครับก็คือให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีอากาศร้อนเรื่อยๆเนี่ยจนมันสามารถสร้าง damage ให้เราแล้ว เราก็จะผ่านในภารกิจนี้นะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายครับ คือการเก็บในส่วนของ Curse Dust ตรงนี้เหมือนผมจะเคยเห็นแวบๆมันน่าจะเป็นแร่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอส่องสักนิดนึงนะครับถ้าเข้าใจไม่ผิด ดาวนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอส่องอีกนิดนึงนะครับ ก็ น่าจะ หาไม่เจอครับแต่ว่าตัว Curse Dust เนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นในส่วนของพวกแร่ เนี่ยครับก็คือจะเป็นในส่วนของแร่นะครับที่มีอยู่ในดาวเขตร้อนหรือดาวที่มีพวกโพรงหนอนหรือหลุมหนอนเท่านั้นก็จะคล้ายๆกับแร่ copper ที่เราจะต้องไปทำการขุดนะครับน่าจะไม่ยากครับสำหรับภารกิจในเฟส 2 นี้ แล้วก็ในตอนนี้นะครับเมื่อเรามาถึงในสถานที่จุดนัดพบจุดแรกเนี่ยจะเป็นสิ่งก่อสร้างโรงงานร้างนะครับแล้วก็ ผมแอบเห็นไข่พวกนี้เมื่อเรามาถึงนะครับเดี๋ยวผมขอสำรวจภายในก่อน ด้านในเนี่ยน่าจะมีของให้เราเก็บอยู่บ้างนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมแนะนำคือ ไข่ด้านนอกนะครับแนะนำให้เราทำการเก็บไข่ไปให้มากที่สุดนะครับเพราะเนื่องมาจากว่า พอดีผมเหลือบไปเห็นรายละเอียดในเฟสที่3เนี่ย มันจะมี quest ที่เราจะต้องทำการเก็บไข่ให้ได้มากที่สุดครับรู้สึกว่าน่าจะประมาณสัก16 ฟองตรงนี้ผมขอข้ามในส่วนของรายละเอียดไปนะครับ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรา ไหนๆเราก็มาตรงนี้แล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็จะทำการเก็บในส่วนของไข่ตัว monster ไปด้วยเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูแอบดูครับตรงนี้แอบดูในเฟสที่3นะครับ ก็เฟสที่3ครับจะมีในส่วนของ quest นี้ครับที่เราจะต้องทำการเก็บในส่วนของไข่ monster นะครับให้ได้16ฟองครับแล้วก็ พวกไข่ monster พวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปเผาเพื่อให้ได้เป็น nanite นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้สามารถย้อนกลับไปดูในส่วนของEP การหา nanite จากวิธีต่างๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการหา จากการเผาไข่พวกนี้นะครับซึ่งจะได้ในส่วนของ nanite มากมายเลยทีเดียวแล้วก็ quest ในเฟสที่3เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันครับก็คือเราจะต้องทำการสะสมหรือหา nanite ให้ได้ 4,000 unit หรือ 4,000 nanite นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่สิ่งก่อสร้างตรงนี้ครับ ก็ส่วนวิธีการเก็บไข่นะครับผมจะใช้วิธีเดิมเลยก็คือทำการเจาะในส่วนของ พื้นด้านล่างนะครับ อ๋อรู้สึกว่าจะเจาะไม่ได้ครับ ไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง ยิงสดเก็บสดครับแต่ว่าก่อนหน้านั้น เหมือนพายุหิมะจะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ เนื่องจากมันขุดไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ขุดไม่ได้ก็ไม่ต้องขุดครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะขอทำ quest ในส่วนของ เรื่องการอยู่ในพายุหิมะไม่ใช่ครับ ขออภัยพายุความร้อนนะครับ ให้ตัวเกณฑ์วัดเห็นแถบแดงๆด้านล่างไหมครับ จนมันหมดเลย แล้วก็ คิดว่าพอมันหมดแล้วมันจะมีแถบในส่วนของ ตัวเกราะป้องกันนะครับ ก็ในระหว่างนี้รู้สึกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะ อยากจะหาในส่วนของ แร่ แถวๆนี้เหมือนจะไม่มีแร่นะครับ แร่ที่ว่าก็คือแร่ตัว Curse Dust ครับ ก็ ไม่มีจริงๆครับ มีแค่ Copper ตรงนู้น แล้วก็ แถวนู้นก็ไม่มีครับ โอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งจนกว่า มันจะ แถบลดลงนะครับ จน มันขึ้น จบ quest ก็แล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เพื่อความรวดเร็วผมเร่งเวลาไปเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตัวแถบสีแดงเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแถบสีขาวด้านบนมุมซ้ายมือนะครับ มุมซ้ายมือบน ก็ตอนนี้เนี่ยแถบในส่วนของ ที่สร้างเกราะป้องกันของชุด Exosuit นะครับ ก็กำลังทำงานอยู่ครับ รอจนกว่าพลังจะลดหมดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าใต้แถบเนี่ยจะมีรูปเครื่องหมายบวก ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคือพลังชีวิตของเรานะครับ เราจะสามารถโดน damage ให้ได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้น ตรงนี้ผมจะไม่ออกไปไกลจากสิ่งก่อสร้างตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราโดน1ครั้งแล้วเนี่ยจนจบ quest นะครับ ผมจะเข้าไปหลบในสิ่งก่อสร้างหรือไม่ก็ขึ้นไปหลบบนยานนะครับ ก็ตรงนี้อย่าอยู่ไกลสิ่งพวกนี้นะครับ เอายานเป็นหลักก็ได้ครับ เมื่อเรา โดนจน ลดเครื่องหมายบวกไป1จุดเนี่ย ก็ให้เรารีบขึ้นยานเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เตรียมตัวให้พร้อม ตรงนี้จริงๆผมไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับ คือให้พลังมันลดไปเรื่อยๆแล้วก็ จน หลอดในส่วนของเกราะป้องกันหมดเนี่ย ก็ ค่อยขึ้นยานครับ ตรงนี้ผมขอยืนเฉยๆแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เร่งเวลาเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยครับ จบภารกิจเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้กลับขึ้นยานนะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เครื่องหมายบวกของผมเนี่ย มันลดไปแล้ว 1 ดวงนะครับ ก็ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเจอในส่วนของ ตัวเพิ่ม เกราะป้องกันหรือพลังชีวิตนะครับ ให้เราทำการเพิ่มด้วย ก็ตรงนี้เราไปดูกันในส่วนของ quest ครับ quest จบเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของTake Damage ในส่วนของ Extreme Heat หรือความร้อนจัดๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงพายุเลย ตรงนี้กดรับรางวัลมาครับ เราจะได้ในส่วนของตัวอัปเกรดโมดูลต่างๆ มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ รู้สึกว่าถ้ารับตรงนี้เนี่ยมันน่าจะ เก็บไว้ในยาน โอเค จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ทำการ install ในส่วนของเทคโนโลยีเลย ตรงนี้รู้สึกว่า พอหรือเปล่าครับ โอเค รู้สึกว่าตัวเทคโนโลยีจะไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวขอใส่ไว้ ฝากไว้ประมาณตรงนี้ก่อนครับ โอเค แล้วก็เหลืออีกหนึ่งอันครับ ตรงนี้เป็น Black Market หรือตลาดมืดอีกหนึ่งครั้งครับ ก็ รู้สึกว่า ช่องเก็บของจะน้อยไปหน่อยครับ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้ของมาเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูในส่วนของ quest นะครับ จริงๆเนี่ยใจผมอยากจะลงไปเก็บในส่วนของไข่ มากๆเลย เพราะว่า phase หน้าเราจะได้ทำกันน้อยๆครับ ก็ยังไงตรงนี้ quest ที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว รู้สึกมันไม่เพิ่มหรือเปล่าครับ 1,300 1,530 ไม่เป็นไรครับช่างมัน แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมขอลงไปเก็บในส่วนของไข่สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกันในภารกิจต่อไปครับ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้นะครับ ก็มาดูผลประกอบการที่ผมลงไปเก็บไข่กันนะครับ เก็บไข่ของ monster มาได้ทั้งหมด 12 ฟองครับ ก็ ต้องบอกว่าการเก็บไข่ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายทีเดียวเพราะว่าไม่สามารถใช้สูตรในเรื่องของการขุดดินไปได้นะครับ ก็เลยทำให้ผมต้องใช้วิธียิง 1 ฟอง แล้วก็ กระโดดขึ้นไปหลบบนสิ่งก่อสร้างนะครับ โอเค แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ เรามาทำ quest กันต่อกันดีกว่า ก็ไปที่ phase ที่ 2 นะครับ ตรงไปยังจุดนัดพบจุดที่ 2 ครับ ก็ตรงนี้น่าจะต้องเดินทางไปยัง จุดต่อไปนะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าจุดต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำการกระโดดด้วยหรือเปล่า รู้สึกว่าน่าจะใช่นะครับ ก็ยังไงเบื้องต้นเนี่ยผมขอออกไป นอกอวกาศก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของแผนที่นะครับ Galaxy Map ครับ โอเค แล้วก็เปิด Galaxy Map ขึ้นมานะครับ จุดที่เราจะต้องไปต่อนะครับ ก็ จะอยู่ โอ้กระโดดอีก ไกลเลยครับ 1 2 น่าจะประมาณ 3 ครั้งครับ ที่จะต้องกระโดดก็ไม่รอช้าครับ กระโดดไปเลย เอาละครับ ก็ขอตัดกลับมาตรงนี้เลยนะครับ พอดีว่าผมกระโดดมายัง ที่นี่ที่เป็นระบบดวงดาวเป้าหมายของจุดนัดพบที่2นะครับ เข้ามาเนี่ยเห็นมีตัว pinpoint ครับ ว่าตรงนี้คือ จุดนัดพบที่2 เพราะว่าผมพยายามจะมองหาในส่วนของตัว จุด Expedition ที่เป็น quest นะครับ ปรากฏว่าหาไม่เจอครับ แต่ว่ามันมีจุดนี้ที่ขึ้นว่าเป็น จุดที่2อ้อน่าจะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยแหละครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเราจะต้องทำการหาในส่วนของจุดนัดพบจุดที่2นะครับ จริงๆตรงนี้เนี่ย เราหาเองก็ไม่น่าจะยากครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องทำการเดินในส่วนของพื้นที่นี้ ที่ให้ได้ระยะทาง 3,000 U นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะจอดยานไว้ใกล้ๆตรงนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ให้เราทำการ สแกนหา จุด โอเค น่าจะประมาณอยู่ที่ ราวๆประมาณนั้นครับ น่าจะไกลไปหน่อยนึง ตรงนั้นมี nanite farm ด้วย ไม่รู้ว่าใคร ทำไว้ให้นะครับ ผมจะเดินไปดูตรงนู้นก่อนนะครับ ถ้าใช่จุดเป้าหมายก็เดี๋ยวเรามาทำ quest กันต่อนะครับ เอาละครับ ระหว่างเดินหรือว่าวิ่งมานะครับ ก็เกิดพายุโซนร้อนหรือพายุร้อนพอดีครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเช็คสักนิดนึงนะครับว่ามันเพิ่มระยะทางให้เราไหม โอเคครับ ตอนนี้ระยะทางของผมได้เกือบๆ 2,000 ละประมาณ 1,880 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้อง pin ในส่วนของภารกิจหรือ quest ไปก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงมันก็นับอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยเจอสิ่งก่อสร้างครับ คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของใช่ครับ จุดนัดพบจุดที่2นั่นเองครับ ก็ตรงนี้ให้เราทำอะไรครับ ให้เราทำ quest ต่อไปก็คือ quest ในส่วนของ ไปหาโพรงของหนอนต่อนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปหลบในส่วนของโรงงานน่าจะเป็นโรงงานร้างนะครับ โอเคใช่ด้วยก็ ตรงนี้เนี่ยยังไงใครอยากจะหาในส่วนของไข่หรือเก็บไข่ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ขอทำการสำรวจในส่วนของ ของที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ได้เป็นนาไนหรือเปล่าครับ มันจะไม่ขึ้นครับว่าได้อะไร โอเคช่างมันครับ อาจจะไม่ได้ก็ได้ ตรงนี้สำรวจเก็บของนิดนึงครับ ได้เป็นกระสุนนะครับ แล้วก็น่าจะมี terminal อยู่ตรงนี้ครับ ซ่อนอยู่ ก็หยิบในส่วนของตัว สารหล่อลื่นที่มัน ปิดบังตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามในส่วนของรายละเอียด ตัวหลอกตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ย หลังจากนี้โอเคครับ เราจะได้ nanite มาครับ แล้วก็ quest ที่ทำจบไปนะครับ คือการมายังจุดนัดพบจุดที่2ครับ ก็ทำการรับในส่วนของ ของรางวัลสำหรับ quest นี้ครับ จะได้เป็นอัปเกรด ตัวชุด Exosuit นะครับ ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะอัปเกรดในส่วนไหนดี เป็นช่องธรรมดาดีกว่าครับ โอเคครับ ได้1 2 3 ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ แล้วก็ได้เหมือนเป็นของเหลวอะไรมาสักอย่างหนึ่งครับ โอเคครับ แล้วก็ ขอกลับไปดูในส่วนของที่ได้มานะครับ จะเป็น ตัวอัปเกรดครับ ตัวนี้ จะต้องใส่คู่กับตรงนี้ก็เดี๋ยวขอมาแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะต้องมีการย้ายในส่วนของเทคโนโลยีสักนิดนึงครับ ก็ตรงนี้เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวผมตัดกลับมาอีกทีตอนที่ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ไปดูกันที่ quest ต่อไปนะครับ คือการไปยังโพรงของหนอน อันที่2หรือจุดที่2นะครับ ก็ คิดว่าทำอันนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยผมจะลองส่องดูว่าแถวๆนี้จะมีในส่วนของตัวเหมืองที่จะเก็บในส่วนของ Curse Dust หรือเปล่านะครับ ก็ ว่าแล้วเดินออกไปทำการ สำรวจสักหน่อยนึง ก็แถวนี้นะครับ มีเหมืองให้เราบ้างหรือเปล่า ก็วิธีการหาไม่ยากครับ ตรงนั้นเป็น Activate Copper ครับ โอ้โห ตรงนู้นมีเต็มเลย มีในส่วนของ Magnetic Ferrite นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็ Magnetic Ferrite ครับ ด้านบนเป็น Activate Copper ครับ แล้วก็ตรงนี้ Activate Copper เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นแถวๆนี้อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ Activate Copper โอเค ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็ทำการหาในส่วนของ โพรอ๋อ เจอพอดีครับ ในส่วนของตัว Curse Dust นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนู้นก่อน ไม่รู้ว่า เหมืองอันเดียวเนี่ยมันจะสามารถเก็บได้ครบไหมนะครับ เพราะว่าที่เราต้องการเนี่ย quest นี้จะต้องใช้ถึง 512 unit ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวขอเดินไปเก็บก่อนนะครับ วิธีการหาไม่ยากครับ หาคล้ายๆกับพวก copper อะไรพวกนี้เลย แล้วก็ ให้เราทำการเก็บนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่สามารถ เก็บได้นะครับ เราจะต้องทำการอัปเกรดในส่วนของตัว multi-tool ก่อน จะต้องได้ในส่วนของ โมดูลตัวนี้นะครับ หรือเทคโนโลยีตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ Terrain Manipulator ครับ ก็จะใช้ในเรื่องของการขุดการปรับแต่งในส่วนของพื้นผิวดวงดาวนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มในส่วนของ แร่ Cursed Dust กันสักครู่ครับ ก็ตรงนี้เนี่ยหวังว่ามันน่าจะได้ครบพอดีนะครับ เอาละครับ ตัดกลับมาตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าผมเนี่ยไม่สามารถเก็บในส่วนของตัว Cursed Dust ได้ครบนะครับ ได้ยังไม่ถึง 200 เลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ลองส่องดูแล้วแถวๆนี้ไม่มีในส่วนของ ตัวเหมืองสำหรับ Cursed Dust เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็เลยจะกระโดดกลับมาทำในส่วนของการไปเยือนในส่วนของหลุมหนอนนะครับ จุดที่2อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ อีกประมาณสัก 500 ยูนิตนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย วิ่งไปเลย เพราะว่าผมจะได้ทำการเก็บในส่วนของ ตัว เดินได้ระยะทาง 3,000 U สำหรับในอากาศที่มีสภาพ มีพายุ ความร้อนนะครับ ก็ตรงนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ รู้สึกว่าถ้าเราจะทำการบินเนี่ย เหมือนมันจะไม่นับนะครับ จะต้อง วิ่งหรือเดินเท่านั้นนะครับ ให้ได้ระยะทาง ก็ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเนี่ยครับ ถ้าเราบินเนี่ยมันจะไม่นับครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง วิ่งมั่งเดินมั่งนะครับ ไปยังจุดเป้าหมายของเราตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำการใช้ เครื่องบิน หรือตัว ยานของเรานะครับ ก็ จะได้ ช่วยในเรื่องของการเก็บด้วย ในส่วนของระยะทางนะครับให้ได้ 3,000 ยูนิต เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปเลย ใกล้ๆจะถึง หนอนหรือใกล้ๆจะครบกับระยะทาง 3,000 ยูนิตนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ เอาละครับ ใกล้จะถึงหลุมหนอนหรือโพรงหนอนอีกหนึ่งรอบครับ ตรงนี้เตรียมตัวให้ดีนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ก็เตรียมอาวุธให้พร้อมนะครับ ตรงนี้อาวุธผมขอเป็น bolt cluster เหมือนเดิมนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆครับ ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม หรือกำลังจะบอกว่าหรือรอบนี้ไม่มีครับ โอเค ก็มี4ตัวครับ bolt cluster จัดการ1ตัวเรียบร้อยครับ ตัวที่2ครับ ตัวที่2เรียบร้อยครับ reload 1รอบครับ เหลืออีก2ตัวอ๋อตรงนี้เกือบโดนครับ หันไปเห็นพอดี อีก2ตัว ไม่ยากครับ ก็จุดที่2เนี่ย ไม่น่ากลัวหรือตกใจเท่าจุดแรกนะครับ จุดแรกนี่ต้องบอกว่าผมถึงกับเหวอเลยครับ ตรงนี้ ไข่เราก็ยังเก็บไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้ในส่วน ภารกิจที่2ครับเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ระยะทางเนี่ยได้ประมาณ 2,600 นะครับ ขอส่องดูหน่อยว่าแถวๆนี้มีในส่วนของ เหมืองที่จะเก็บ Cursed Dust หรือเปล่าใกล้ๆเลยครับ 26 อ้าว ตรงนี้ใครเก็บไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ เกลือเรียบร้อย น่าจะมีคนเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มในส่วนของตัว Cursed Dust อีกสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ สังเกตเห็นว่ามีบ้าน ของผู้เล่นคนอื่นนะครับ มาสร้างอยู่แถวนี้ด้วย แล้วก็หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวคิดว่า quest ที่ทำการเดินให้ได้ระยะทาง 3,000 unit ก็น่าจะ ใกล้ครบแล้วครับ ตอนนี้ 2,700 เรียบร้อยแล้ว เอาละครับมาถึงแล้ว พร้อมกับพายุที่มัน หมดพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ quest ในเรื่องของระยะทาง 3,000 ยูเนี่ย ก็ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวรอพายุรอบต่อไปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมประสบพบเจอมาก็คือ เหมืองตัว Cursed Dust เนี่ย ที่ผมลองขุดดูนะครับ พอยิงไปทีเดียวเนี่ย มันยวบหายไปทั้ง เหมืองเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไรพวกนี้ครับ หรือว่ามันยัง gen ไม่เสร็จนะครับ ได้มาค่อนข้างจะน้อยเลย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ต้องระวังให้ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงเลย อยู่ที่ว่าใครจะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่า หลุมนี้จะได้ในส่วนของ Cursed Dust อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลย แล้วก็รอดูตอนที่ เก็บครบเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ อีกอย่างหนึ่งวิธีการหาก็ไม่ยากครับ ก็ทำการส่องหาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบครับ เอาละครับ เดินมาเจออีกหนึ่งหลุมครับ คิดว่าน่าจะเป็นหลุมสุดท้ายละ เพราะว่าผมขาดอีกไม่เยอะแล้วครับ หวังว่าหลุมนี้จะไม่เกลือนะครับเนี่ย โอเคครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับ สำหรับภารกิจ เก็บในส่วนของตัว Cursed Dust นะครับ ให้ได้ 512 unit ครับ แล้วก็ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการ รับในของรางวัลของภารกิจที่ทำสำเร็จนะครับ ก็ ในจุดที่เราไป ยังโพรงหนอนจุดที่2นะครับ เราจะได้ของรางวัลเป็น ชุดกริบครบ12ครบ16 สัญลักษณ์นะครับ 16 แบบ เป็น Portal Gift Set นะครับ ตรงนี้กำลังคิดไปถึงว่าอนาคตเราจะต้องใช้ประตู Portal หรือเปล่าครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันในเฟสต่อไปนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งภารกิจที่ผมทำสำเร็จนะครับ ก็คือเก็บในส่วนของ Cursed Dust ครับ 512 unit ครับทำการกดรับรางวัลเลย จะได้ในส่วนของ ตัวโมดูลอัปเกรดครับ แล้วก็ตัว Liquid Sun ตัวนี้ รู้สึกว่า โมดูลตัวนี้เนี่ยจะเป็นโมดูลของตัว ปืน multi-tool ของเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เป็นตัว multi-tool ที่ เปลี่ยนในส่วนของ โลหะกลายเป็นแร่อย่างอื่นหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงครับ แล้วก็ตรงนี้ทำการ install ในส่วนของ เทคโนโลยีครับ เต็มไหม เหมือนจะก้ำกึ่งครับ โอเค เดี๋ยวย้ายตรงนี้มาตรงนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น gas purify ครับ ดูรายละเอียดสักนิดนึงก็เพิ่มในส่วนของ Solar Panel Power นะครับ มีพลังในส่วนของพลังเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็ ตอนนี้เหลืออีก1 quest ครับ ก็จะต้องรอให้มีพายุความร้อนมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะขอ เรียกในส่วนของยานของผมเนี่ย มาจอดแถวๆนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอให้มีพายุความร้อนพัดผ่านมา เราก็ค่อยออกไปเดินย่ำต๊อกกันต่อด้านนอกนะครับ เพื่อเก็บระยะทางให้ได้ 3,000 ยูเท่านั้นครับ เอาละครับตัดกลับมาตรงนี้ครับ หลังจากที่ผม เดินเล่นรอพายุความร้อนพัดผ่านมาอยู่พักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ภารกิจของผมเหลือแค่วิ่งไปเรื่อยๆครับ วิ่งแบบพี่ตูนไปเรื่อยๆ จนครบ ระยะทาง 3,000 ยูหรือ 3,000 เมตรนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ อีกแค่ไม่กี่10 เมตรเท่านั้น ตอนนี้ 2,950 60 ครับ 70 80 90 แล้วก็ครบเรียบร้อยครับ ก็จบภารกิจในเรื่องของการใช้ชีวิตเดินทางเป็นระยะทาง 3,000 ยูนะครับ หรือ 3,000 เมตรครับ ก็ตรงนี้ขอกลับไปตั้งหลักใน ยานของผมนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ภารกิจที่ได้ครับ ของรางวัลในภารกิจนี้จะได้ในส่วนของ ตัว ลูกตาครับลูกตาตัวนี้ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะครับแล้วก็เป็น ชิ้นส่วนของเหลวของ สิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเค้กครับ แล้วก็ต้องบอกว่าของที่ได้มานะครับ น่าจะเน้นเอาไว้อันนี้เอาเน้นไว้กินครับแล้วก็อันนี้น่าจะเอาไว้ขาย ราคาก็เกือบ 400,000 ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราไปดูของรางวัลในส่วนของเฟสที่2กันนะครับของรางวัลในเฟสที่2ครับเราจะได้เป็น Ghastly Tail ครับก็ตรงนี้ น่าจะเป็น ตัวที่เป็น เรียกว่าอะไรครับไอพ่นจากชุด Exosuit ของเรานะครับตรงนี้ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับก็จะเป็นแบบ ในส่วนของ Ghastly เนี่ยน่าจะเป็นเมื่อกี้ผมเห็นเป็นสัญลักษณ์งูไม่แน่ใจว่ามันเป็น สัญลักษณ์งูหรือเปล่าตรงนี้ต้องลองดูอีกทีนะครับก็คือสามารถไปกดรับได้ที่ ในโหมด normal นะครับก็ที่ Space Anomaly ครับร้านเดิมเลยก็สำหรับใน EP นี้เฟสนี้เรียบร้อยนะครับกับ เฟสที่2ครับจบไปแล้วแล้วก็ ตรงนี้ยังเหลืออีก ทั้งหมด5เฟสเหมือนเดิมนะครับเฟส5แล้วก็สุดท้ายคือการสรุปทั้ง5เฟสครับก็ยังไง ในซีรีส์นี้ยังเล่นกันต่อแน่นอนครับกับเฟสที่เหลือนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในเฟสหน้า EP หน้าครับสำหรับ EP นี้เฟสนี้ ลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ